สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดคือสุทุกคน คือมืดแท้เฮ้ย
นั่นเลย
น้องพามากินข้าวบัด
เนี่ย
เดี๋ยว เปลี่ยนกัน
คือบ่ไม้กันสั่นอย่างดีแน่มาตั้งนะ
ไม้กันสั่นกำลังสั่งอยู่ ไม้กันสั่นเสีย
อ๋อ
ไม้กันสั่นเสียพ่อแม่พี่น้อง
จับไม้เสีย
บ่เอานั่นก็ได้ อุ้ย
อ๋อ สิตีแฮงจังได๋มันก็บ่ได้สั่นเนาะ
แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับสาวบุญอีกแล้ว
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ฝนตก
ตกยังอยู่เฮือนสาวบุญคือเก่า ไปไสบ่ได้
กันอาจารย์นี่นะ
เอ้ย อาจารย์
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่พ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงกับหยัง
สบายดี
นี่ บ่าวจันทร์ Channel น้องใหม่ ทีมงานใหม่เฮาเนาะ ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาซื้อให้เบิ่ง
เนี่ย
เฮาลงแล้วเฮาออกไป
เห็น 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 บ่เห็น มาอยู่ในอัน เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่ ฝนตกพี่น้อง ยังออกไปไสบ่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวได้มาอันจุดตรวจเพิ่นก่อน ร้านสากล
ร้านสากล สบายดี ได้เข้ามาเบิ่ง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อยู่ฝั่งไทย ประเทศนอกก็ตกคือกันอยู่บ่น้อ
ตอนนี้กำลังตกที่
เออ อยู่บ้านของสาวบุญตกแฮงขนาดได้ตอนนี้ สาวบุญเห็นแต่ขาคอ
เนาะพี่น้อง อันนี้กะบ่าวจันเนาะ บ่าวจัน Channel พี่น้อง กะ
ฝากติดตาม
กะเป็นหมู่บ่าวยาวเองไงเนาะ กะคนบ้านเดียวกันเนาะ กะเป็นน้องใหม่นะพี่น้อง กะอยากเป็นสายบุญนำเนาะ กะชื่อเพิ่นกันนี่เนาะพี่น้อง ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะกำลังสิออกเนาะพี่น้อง <laughs> ออกไปยังบ่ทันได้ เพราะว่าฝนตกอยู่ตอนนี้ ก็เลยมา
ช่วงนี้เดินทางก็ลำบากหลาย
แม่นๆ
ตกอยู่ซุมื้อ
บ่าวทองมี
บ่าวทองมีอยู่ข้างๆ พอทอมมี่ส่วนนายแล้วโบอยากออก โชว์หลังไรเจ้าขี้อาย
เพิ่นมืดเพิ่นนะคือแจ้งอยู่เนาะคือแจ้งอยู่เนาะ
มืดมืดบ่ แจ้งอยู่
มันมืดฝนตกบอกเพิ่นดิ
อากาศ
อ๋อ
อ๋ออากาศครึ้มฝนตก วันนี้ขาดทีมงานหนึ่งคนบ่เตียงเพิ่นไปก่อนแล้ววันนี้เพิ่นไปแต่เช้าผมเรียกเพิ่นหลาย
ไปแล้ว รถใหญ่ต้องไปก่อนพี่น้อง <laughs> อยู่ฝั่งไทยฝนตกบ่น้อเนาะ ตอนนี้ฝนตกบ่ยาวกะ กำลังสิออกไปแหละพี่น้องแต่ รอก่อนเนาะ รอให้ฝนเซาก่อน
ตอนนี้ คือว่ายาวกับเบาจัน Channel ก็เดินทางก็ลำบากเนาะมีรถ เด้ดูพ่อแม่เกี่ยวเสียงนะ
บ่แม่น <laughs>
<laughs> คือเกี่ยวเสียงกลับมา
เมือง อ๋อ เมือง นนทบุรีร้อนมากครับ อ๋อฝนบ่ตกบ่ครับ
ตกเอาขนาดเนาะ
มาอยู่ประเทศลาวแล้วจ้าช่วงนี้ฝนตกแห้งขนาดตอนนี้ ตกอยู่ซุมื้อเดินทางก็ลำบากหลาย กลับมาตอนแรกต้องกินยาคือซุมื้อ สำบาย
ฝน บ่ตกทันจ้า สบายดีบ่าวเตียงบ่าวยาวสาวบุญ บ่เตียง
บ่เตียงบ่อยู่วันนี้สบายดีเนาะ
บ่เตียงบ่อยู่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
นี่แม่นบ่เตียงเบาจัน Channel
บ่าวจัน Channel
ทีมงานใหม่ทีมงานใหม่ฝากตัวนะครับฝากตัวนำแน่
<laughs> บ่เตียงเพิ่นออกไปแล้วแต่เช้าหูเวียกเพิ่นหลายเพิ่นมีหลายหม่องไปเนาะ จะได้ไปก่อนมื้อนี้ทีมงานขาดผู้หนึง เพิ่นก็มาแวะนี่แหละแล้วเพิ่นไปก่อน เพราะว่าตรงนี้เป็นลานใหญ่
ต้องผ่านลานนี้ก่อนเนาะ
เออต้องผ่านลานตอนมาตอนไปก็ต้องผ่านถ้าบ่ผ่านบ่ได้ได้ลานตัวนี้ลานเพื่อนของสบุญเนาะ เสียค่าลานก่อน
สบายดีบ่าวยาวอยู่ประเทศไทย ภาคใต้สบายดีนะครับเด้อสบายดีเบิดทุกคน เห็นแต่คอ
เห็นแต่ข้อแต่มันข้อขาดแล้วดิเด้ แต่บุญบ่มีโตแฮงแน่เนาะ มีแต่คอ
สบายดีเอื้อยบุญ บ่าวยาว เจ้า
โอ้ย สบายดี สบายดี ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่ง
ตอนนี้ฝนตก ดินแหละพี่น้อง ก็ว่าก็สิแฮงก็บ่แฮง พอดี พอดีดินแบบตก
เดินทางลำบาก
มีไปยากเนาะ
ไปยาก ไปยาก คือถ้าบุญยังดีว่ามีรถใหญ่เนาะ แต่ว่าเวลาเฮาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ลำบากคือกันเด้ โดย เวลาเฮาลงนี่
แม่นอยู่
แต่ว่าทั้งมีว่าตอนนี้
กินข้าวแล้วบ่พี่น้อง มายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่ ยาวนะ อ่ะ
กินแต่ข้าวเช้า บ่
สปอนเซอร์
หลัง
กินแล้วแรงดี
หน้าไม่ต้องกินสปอนเซอร์บ่ สบายดีบ่าวยาว สาวบุญ บ่าวทองมี บ่าวจันทร์ เจ้า สบายดีเบิดทุกคนเด้อ บ่าวเตียง ซื้อรถจักรให้ไผ
ให้พี่น้องทางบ้านสาวเมือง เขาชื่อหยังเนาะ
ครอบครัวแม่
ครอบครัวแม่หยังก็
แม่เพ้อ
แม่เพ้อบ่ ที่แบบ ที่ว่าทุกข์ยากอารมณ์ดี เคสของบ่าวเตียงเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวบุญกับบ่าวจันทร์ก็ไปนำกัน แต่ว่าบ่าวเตียงเพิ่นยังบ่ได้เอาคลิปลง แต่ว่าเข้าไปเบิ่งในช่องบ่าวจันทร์ Channel ก็ได้เนาะ
บ่าวยาว สาวบุญสิไปช่วยบ้านใด
สาวบุญสิไปทางดงคันคู บ่าวยาวเด้
บ่าวยาวก็สิไปลงคือกัน
สิไปลงหยัง
ลงบึก
ลงบึก <laughs> แต่ว่ายังบ่ได้ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตก
ฝนตก ฝนตก
ซาก่อนเนาะ
สั่งข้าวไว้แต่ยังไปเอาบ่ได้เนาะ เพราะว่าฝนตก เพราะข้าวยังใส่ก็ต้องเปียกอยู่ข้างหลัง ต้องเอาข้าวข้างใน บ่าวยาวติ ใส่รถจักรเปียกไปเลย
สู้อยู่ ได้กำลังใจเนาะพี่น้อง กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนน่ะเนาะ ก็ต้อง
สู้เด้อ
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดมา ก็บ่าวยาวก็อยู่ได้ย้อนกำลังใจอยู่พี่น้อง กำลังใจก็สำคัญที่สุดเนาะ
แม่น ขอบคุณคือกัน อยู่ได้ย้อน FC ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวบุญและทีมงานของเฮาทุกคนเนาะ อยากได้ยินจากบ่าวจันทร์เพิ่นเว้าอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นคนขี้อายบ่ค่อยปากปานใด
โอ้ย น้องใหม่เนาะ ยัง
เออ ยังเขินๆ อยู่น้องใหม่ของเฮา
เขินกล้องอยู่
แต่ว่าบ่าวยาวไปกินไอ้วิตามินซีบำรุงสายตาแน่เจ้าน่ะ
คือว่ามีดงบักหลอกบักแงวอีกเนาะเบิ่ง
ดงบักแงว ดง
อีหยัง คือเว้า คือเว้าอีหยัง บ่าวยาวสิไปดงบักแงวบ่ บ่แม่นเนาะ ไปลงบึก
ดงบึก
ลงบึก บึกดงบ่ เมืองจำพร
บ้านบึกดง
บ้านบึกดงเนาะ
บ้านบึกดง
บ้านบึกดง
บึกดง สร้างหม้อบ่ ก็เขาสิมักเว้าดอก ขึ้นทางเมืองจำพร
แม่น เมืองจำพร บ่าวเตียงไปไสคือบ่เห็นสาว บ่าวเตียงเพิ่นออกไปก่อนแล้วพี่น้อง
เตียงเพิ่นไป
เพิ่นมีภารกิจไปไกลเนาะ
เพิ่นไปทางใดมื้อนี้เพิ่นก็ลืมถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นมีหลายหม่องไป มื้อนี้เพิ่นได้ออกไปตั้งแต่เช้า ปกติก็สิครบทีมงานแหละ แต่มื้อนี้เพิ่นออกไปก่อน
แต่กะตัวแทนพี่น้อง บ่าวจันเนาะ บ่าวจัน <laughs> บ่าวจัน Channel เนาะ กะทีมงานบ่าวยาวนี่แหละพี่น้อง บ้านเดียวกันเนาะ กะเข้าเป็นกำลังใจให้เพิ่นหน่อยเนาะ
จักนาทีละ
10
10 แต่โดนแน่ 10 นาที
จักหน่อยก่อน เพราะว่าฝนตกพร้อม ระหว่างฝนตกพี่น้อง
งานหม่องว่าง
ฝนตกอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์มาหาบ่าวยาวได้เด้อ บ่าว สู้ๆ เด้อบ่าวยาว สาวบุญ บ่าวจัน บ่าวเตียง โดย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบใจหลาย
ใจหลายๆ เนาะ ที่ให้กำลังใจ ว่าสิไปแต่เช้าแล้วเนาะ บ่พอเช้าเนาะ ตอนนี้
แม่น
วานนี้ว่าสิบ่ออก ยังได้ออก ออก 3 โมงเมื่อวานนี่
ยัง ข้าวเที่ยงก็สิได้ยังบ่ได้กินอยู่เนาะ มื้อนั้นกินข้าวอยู่อัน อยู่ในรถเลยมื้อน่ะ กลางทางบ่ไหว จอดเลยมื้อน่ะ ใส่รถเลยมื้อน่ะ
บางมื้อนั่นไป ส่วนหลายนั่นไปบ้านซุมหยัง ซุมเผ่าบ่เอิ้นน่ะ บ้านหยัง ลาวเทิงน่ะเนาะ เพราะว่าหากินของยาก แล้วเฮาไป
หาร้านค้าบ่มีเนาะ
หาร้านค้านี่บ่มีเลย ขนาดสิกินเฝอก็ยังบ่มี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีก็อาจ บางมื้อเฮาบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยง ถ้าได้ออกจากบ้านแต่เช้าอะ
พกก็พกไปได้ ห่อไปได้เนาะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> บางเทื่อห่อไปก็ มันบ่มีเวลากินคือเก่าอะพี่น้อง
สบุญมีอยู่เวลา แต่ว่ากินในรถแล้วเวลาการเดินทาง
ช่องบ่าวจันเข้าไลฟ์ เดี๋ยวๆ
จันมัน
เข้าไม่ได้ ถ้าลองเข้า มันเป็นหยังเนาะครับ
ບ່າວຈັນພາສາ
ພາສາໄທບໍ່?
ພາສາລາວເດ້ ເພິ່ນເປັນພາສາໄທຢູ່ ແຕ່ວ່າຂຽນເປັນຈັນເປັນລາວ ບໍ່ໄດ້ຂຽນວ່າຈັນເດ້.
ໃຊ່ ເຈົ້າຂຽນແບບໃດນີ້? ບໍ່ແມ່ນບ່າວຈັນ Channel ບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນບ່າວຈັນ Channel ນັ້ນແຫຼະເນາະ. ແຕ່ວ່າບາງຄົນກໍຊິເຂົ້າໃຈວ່າເປັນຈັນ ວັນຈັນນະ ບໍ່ແມ່ນ.
ອໍ
ຫັນໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງນະ ມັນຊິຕ້ອງເປັນໂຕນີ້. ຢ່າງໜຶ່ງກະແບບວ່າເຮົາເປີດຊ່ອງໃໝ່ຫາຍາກເນາະ ຄືຂອງເຮົາທີ່
ແມ່ນໆໆ ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງບ່າວຈັນເພິ່ນເນາະ ບ່າວຈັນ Channel ກໍຝາກເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ ເປັນໝູ່ບ່າວຍາວເອງເນາະ ຢູ່ບ້ານດຽວກັນ ກະອາດຊິວ່າງ່າຍໆ ກະທີມງານດຽວກັນກໍໄດ້ເນາະ. ສູ້ໆເດີ ບ່າວຍາວ ບ່າວຈັນ ບ່າວຕຽງ ສາວບຸນ ບ້ານນາ ທີມງານ.
ເດີ ຂອບໃຈເດີ.
ມີກຳລັງໃຈຂຶ້ນອີກຫຼາຍ ເພີ່ມຂຶ້ນອີກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ມີຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ສາວບຸນກໍຕ້ອງຂອບຄຸນຂອບຄຸນທຸກ FC ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນກັບທີມງານຂອງເຮົາມາໂດຍຕະຫຼອດ. ໃຜຍັງສົດ ໃຜຍັງສົດດຽວນີ້?
ຮະ?
ໄປປັກຫົວສີໄຄ ຝົນຢຸດແດ່.
ສົດ
ສົດແຕ່ບໍ່
ບໍ່ຊິງ
ບໍ່ຊິງ.
ສະບາຍດີຄ່ະ ລູກຊາຍ FC ຈາກເມືອງໄທ ຄັບ ຂອບຄຸນຄັບ ສະບາຍດີເບິດຄູ່ທຸກຄົນເນາະ ວ່າຊິເປັນໃນປະເທດ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ. ບ່າວຍາວຊິໄລຟ໌ສົດຈົນຮອດ 20 ນາທີເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຍາວກະ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ເຊົານະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງໄປເນາະ ເພາະວ່າຖ້າລໍໃຫ້ເຊົານີ້ຄືບໍ່ເຊົາແລ້ວ ເພາະວ່າຝົນຕົກລິນນະພີ່ນ້ອງ.
ເຫຼືອ 2000 ນະ.
ຮະ?
ຂາຍມາມ່າຫໍ່ 2000 ສາວແພດໄປແລ້ວ.
ໄປດຽວ ໄປ
ດຽວເບິດໂຄວິດກ່ອນເດີຄັບເດີ ຊິໄປທ່ຽວເມືອງໄທເນາະ.
ທ່ຽວເມືອງໄທບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນນະເອີຍ
ກໍຢາກໄປຢູ່ເນາະເມືອງໄທ ວ່າສາວບຸນມັກ.
ເອື້ອຍບຸນມາທ່ຽວເມືອງໄທແດ່ ເພິ່ນວ່າປະເທດໄທ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ດຽວໂຄວິດເບິດກ່ອນເດີ ບ່າວຍາວກໍມັກຄືກັນປະເທດໄທເນາະ. ຕອນນີ້ໂຄວິດກຳລັງໄປໃສມາໃສກໍຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖ້າລໍໃຫ້ຝົນຢຸດນີ້ເບິດມື້ແລ້ວມື້ນີ້.
ປະມານນີ້ຕະຫຼອດເລີຍ ແຕ່ເຊົ້າມາ.
ມື້ນີ້ບ່າວຍາວກໍຊິພາ
ພີ່ນ້ອງມາຍັງ <laughs> ປີບ່າວຈັນເພິ່ນໄປຂາຍເຄື່ອງໃຫ້ໄປກິນນີ້ ໄດ້ 4000 ກີບເນາະ ນີ້ 1000.
ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ທີ່ກັນເຫັນໃນຕິກຕັອກກັນນະ ຄົງເບິດ ເບິດຄັກແລ້ວເນາະ ແລ້ວເອົາມາ
<laughs> ແລ້ວກໍມາຂາຍ ເຮົາຂາຍມາມ່າເນາະ ມາມ່າຫໍ່ລະ 2000 ໄດ້ຂາຍສອງຫໍ່
ຂາຍໝີ່
4000. ພາສາລາວເອີ້ນກໍເອີ້ນໝີ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນກໍມາມ່າ.
ແມ່ນ ບ່າວຍາວກັບສາວບຸນເປັນພີ່ນ້ອງຫຼືເປົ່າຄັບ? ບໍ່ຄັບ ກະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງກະໄດ້ ເປັນໝູ່ກະໄດ້ ເປັນເອື້ອຍກະໄດ້ ເປັນ ມັນ
ຖ້າຖາມ
ເປັນຈັ່ງໃດ
ແຕ່ວ່າຊ່ຳຊິໄດ້ອີ່ຫຼີກະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງທັງປູ່ ແລ້ວກະກາຍເປັນວ່າ ບ່າວຍາວນີ້ເປັນໝູ່ກັບບ່າວຕຽງ ບ່າວຕຽງນະເປັນນ້ອງຂອງສາວບຸນ ແລ້ວກະມາແບບນັບຖືເປັນເອື້ອຍເປັນນ້ອງກັນມາເລີຍຕະຫຼອດນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັບຖືກັນມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ຈົນປານນີ້ແຫຼະ.
ກໍຄືສາວບຸນກໍເປັນເອື້ອຍນາງເອກຂອງບ່າວຕຽງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າຈະເອົາເຂົ້າໃຈງ່າຍໆກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກໍວ່າ ກໍມາກກວ່າວ່າທີມດອກທີມງານນະເນາະ ກໍເປັນທັງທີມງານ ເປັນທຸກຢ່າງອະພີ່ນ້ອງ.
ຕົບຫົວດິນກໍຍັງໄດ້ອະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວບຸນຕົບຫົວນ້ອງໄດ້ໄດ໋ ແຕ່ວ່າຄົນອື່ນຕົບຫົວສາວບຸນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະເຮົາເປັນເອື້ອຍ ນ້ອງກໍຕ້ອງໃຫ້ກຽດເອື້ອຍເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ຄືຕົວຕົນຂອງເຮົາ.
ຄັບ ດຽວເບິດໂຄວິດ ດຽວຜົມຊິໄປເດີຄັບເດີ ຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ບ່າວຍາວກໍມັກເມືອງໄທຢູ່ ບໍ່ໄດ້ໄປເມືອງໄທ ມາພ້ອມກັນເບິດເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
2 ປີ
2 ປີ.
2 ປີນີ້ແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ໂຄວິດເກີດມາຄັ້ງແລກ. ສາວບຸນກະ ແຕ່ກີ້ກະທຳງານຢູ່ສະໝຸດສາຄອນ ຮ້ານຄົວລຸງຢາ ຂາຍຂອງທະເລເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນປິດຮ້ານແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໃຫ້ສາວບຸນກັບມາຢູ່ບ້ານ.
ຊີ້ນດາດຕິບໍ່?
ບໍ່ ຮ້ານຂອງທະເລ ກຸ້ງສ່ຳແຂນນີ້.
ອໍ
ໂຕໜຶ່ງ 1,400 1,500.
ເອົາ ບ່າວຈັນເຮັດງານຫຍັງຫັ້ນນະ?
ບ່າວຈັນເຮັດງານຢູ່ປະຕູນ້ຳເນາະ.
ປະຕູນ້ຳ.
ເປັນລູກຈ້າງເຂັນຂອງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ເຂັນເສື້ອຜ້າ.
ເຂັນເສື້ອຜ້າ ປະຕູນ້ຳຂາຍເສື້ອຜ້າເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ບ່າວຍາວເດ້?
ບ່າວຍາວເຮັດງານເຟີນີເຈີຫຸ້ມເບາະນະພີ່ນ້ອງ.
ເຟີນີເຈີຫຸ້ມເບາະ.
ແມ່ນ.
ຫຸ້ມແບບໃດ?
ແບບນີ້ເດ້ ທຸກຢ່າງ ເຟີນີເຈີແບບໂຊຟາທີ່ນອນນີ້ນະ.
ໂຊຟາຄືໂຕະນັ່ງບໍ່?
ແມ່ນ ຊິມີຊ່າງເພິ່ນ.
ມາໂຊເລກັນເອງເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້.
ແຕ່ກະບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງ ຍ້ອນວ່າໂຄວິດເນາະ ຕອນນັ້ນກະມາແບບກະທັນຫັນ ກະ
ຕອນນີ້ຈັກນາທີ 17 ໄດ້ 18 ຮອດ 20 ນາທີ ສາວບຸນກັບບ່າວຍາວ ແລ້ວບ່າວຈັນກະຊິໄດ້ຂໍໂຕ
ກະໂທຫາລາວຢູ່ ລາວຄຸມື້ນີ້ລາວກະແຊັດຫຼິ້ນນຳຢູ່ ເພາະວ່ານາຍຈ້າງບ່າວຍາວກະຢູ່ສາລະຄາມເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນສາລະຄາມ ກະເວົ້າພາສາດຽວກັນ ກິນຫຍັງກະກິນນຳກັນເນາະ ກິນເຂົ້າພາດຽວກັນ ເພິ່ນກະດີຢູ່.
ນີ້ກະເຈ້ເພິ່ນກະດີ ຂອງສາວບຸນກະເພິ່ນກະໂທມາຫາຕະຫຼອດ ໃຫ້ກັບໄປຫາ ຢູ່ຫັ້ນກະໄດ້ຍ້ອນເພິ່ນແຫຼະ ຄັນສາວບຸນບໍ່ໄປຢູ່ຫັ້ນກະບໍ່ໄດ້ລົດໃຫຍ່ເນາະ ໄປຢູ່ຫັ້ນເພິ່ນກະດີ.
ຍັງ 18 ນາທີເນາະ ບ່າວຍາວກັບເອື້ອຍບຸນກັບບ່າວຈັນກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕໄປເຮັດພາລະກິດພີ່ນ້ອງ ໄປວຽກນະເນາະ.
ທ່ຽງເຄິ່ງນະ
ທ່ຽງເຄິ່ງນະບໍ່? ເພື່ອຊິໄປຮອດບ້ານຈຳພອນ.
ເມືອງຈຳພອນ ບ້ານຈຳພອນ ເມືອງຈຳພອນ.
ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ຊິພາບ່າວຈັນນະໄປ
ມື້ນັ້ນ
ບຸກປ່າບຸກດົງນະພີ່ນ້ອງ.
ເມືອງຈຳພອນ.
ເພາະວ່າຖ້າໄປທາງໂຄ້ງນະເນາະ ທາງລັດ ທາງຖະໜົນດຳນະ ມັນຊິໂຄ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຍາວຊິຕ້ອງພາບ່າວຈັນນະລັດທາງທີ່ເປັນປ່າເປັນດົງເຂົ້າໄປເນາະ. ມື້ນີ້ນະ
ທາງໂຫດຂະໜາດເດ້ ທາງໝູ່ບ້ານຂອງເພິ່ນ ເພາະວ່າສາວບຸນກັບບ່າວຍາວເຄີຍເຂົ້າໄປຮອບໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຮອບທີສອງຄືມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ
ເຂົ້າໄປ
ຈັກບ່າວຍາວຊິຖິ້ມບ່າວຈັນໄວ້ໃສແລ້ວ.
ຈັກບ່າວຈັນຫຼືບ່າວຍາວເດ້.
ຄົງລົດບ່າວຍາວຊິບໍ່ຕາຍຄືມື້ນັ້ນເດ້ເນາະ.
ລົດບ່າວຍາວ
ລົດບ່າວຍາວຕາຍມື້ນັ້ນ ໂທຫາສາວບຸນວ່າລົດຕາຍວ່າ.
ໄປ ດຽວຈະໄປເອົາບໍ່ຕິ ເອົາ ລົດຕາຍແລ້ວ ບໍ່ໄປເອົາບໍ່. ລົດມັນປຽກນ້ຳບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຫຍັງບ່າວຍາວກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນ.
ແລ້ວມັນກ່ຽວກັບຫົວສີດ ແບບວ່າຫົວທຽນເນາະ.
ຫົວທຽນເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຫົວທຽນນັ້ນມັນລັບ.
ຊ່າງເພິ່ນກະແກ້ບໍ່ໄດ້ຈັກຂອງເພິ່ນ ແຕ່ກະພໍໄດ້ຢູ່. ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຕອນນີ້ກະເປັນເວລາທີ່ 20 ນາທີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ບ່າວຍາວກະຊິຈົບການໄລຟ໌ສົດເນາະ. ບ່າວຍາວກັບສາວບຸນ ເອື້ອຍບຸນລາວນີ້ແຫຼະ ກັບບ່າວຈັນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ
ໂດຍ
ເຮັດວຽກເຮັດງານຕໍ່ຂ້າງນອກເນາະ. ກໍຊິໄປທຳພາລະກິດຕໍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເບິ່ງ ແລ້ວກະຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທີມງານຂອງບ່າວຍາວ ຫຼືເອື້ອຍບອກເອື້ອຍບຸນເນາະ ທີ່ບ່າວຕຽງເພິ່ນນະ ທີມງານດຽວກັນ. ກະຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ. ກະຄືຝາກກັນພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຂອງຝາກເຈົ້າຂອງ ເຈົ້າຂອງຝາກຊ່ອງເຈົ້າຂອງເນາະ ແລ້ວກະທຸກໆຄົນເນາະ ຂໍໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ເນາະ ຫຼືວ່າຝາກທີມງານນ້ອງໃໝ່ຂອງເຮົາແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າເຫັນຊ່ອງຂອງເພິ່ນກະຝາກກົດໄລກົດແຊ ຫຼືວ່າກົດຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຫາຊິເລີ່ມເຮັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວບຸນກໍຝາກແດ່ເນາະ.
ເພິ່ນກະອາດຊິເວົ້າຍັງແບບ <laughs> ປານໃດເນາະ.
ໄອ້ພາບຂອງເພິ່ນກະອາດຊິຍັງບໍ່ນິ່ງ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຍັງມືຍັງສັ່ນເນາະ. ຄື สาวบุญก็เคยมีประสบการณ์ผ่านมา สาวบุญก็ฮู้ดีว่ามือเฮาเกร็ง แล้วคำเว้าคำหยังก็อาจสิบ่
เพราะว่าช่วงนี้
บ่นั่นเนาะ
ภาพวิดีโอของบ่าวยาวก็สิสั่นอยู่พี่น้อง บ่าวยาวกำลังสั่ง
เป็นหยัง
มันเสีย มันตายแล้ว
ยังตาย
ไม้กันสั่น
ไม้กันสั่นตาย
ถืกฝน มันถืกฝนพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ บ่าวยาวกับเอื้อยบุญ เดี๋ยวบ่าวจันทร์
ก็สิขอตัว
ลาพี่น้องทุกคนเนาะ
ขอตัวไปก่อน
แม่น สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเด้อ สบายดี สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ สาธุเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปดีกว่า